ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ คนกากบาทกลางฝ่ามือ มีข่าวดี เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นการเปิดโชครับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ดวงชะตาชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีเกณฑ์ร่ำรวยเงินทอง เป็นมหาเศรษฐีร้อยล้าน พันล้าน คลิปวิดีโอนี้เป็นสัญลักษณ์ให้กับลายมือได้มาสัมผัส และได้ฟังคลิปนี้ ว่าจะเป็นจริงกับชีวิตของท่าน จริงเท็จแค่ไหน ไปรับฟังกันค่ะ ดวงชะตาชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาท สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ชีวิตของท่านยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควร หยิบจับอะไรก็ติดขัดไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องการเงิน ธุรกิจต่างๆ รวมถึงเรื่องความรัก ท่านยังไม่เคยประสบความสำเร็จในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ และทำบุญกับคนไม่ขึ้น ถูกเอารัดเอาเปรียบ ชีวิตติดขัด ชีวิตบางครั้งบางคราว ไม่ว่าจะทำอะไร เหมือนจะสำเร็จ แต่ก็ยังมีอุปสรรคมาขัดขวาง ถึงแม้ว่าท่านจะหกล้มหลายครั้ง หลายคราว ขอให้ท่านที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ อดใจรอนิดเดียว เพื่อจะให้ผ่านพ้น เพราะว่าเกณฑ์ชะตาดวงชีวิตในปีนี้ ถือว่าท่านมีเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตที่แรงมาก ตั้งแต่ต้นปีท่านยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มีเกณฑ์ดวงชะตาที่ดีขึ้น จะราบรื่น รวยกลายเป็นมหาเศรษฐี ร้อยล้านพันล้าน หรือเจ้าของธุรกิจที่ใหญ่โต เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านจะเริ่มทำงาน จะส่งผลชีวิตของท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชีวิตของท่านจะดีขึ้น กิจการเรื่องที่ได้ทำอยู่ก็จะประสบความสำเร็จ จะกลายเป็นเจ้าของธุรกิจร้อยล้านพันล้าน ไม่ได้ทันได้ตั้งตัว มีบ้านหลังโต มีรถป้ายแดง หรือถ้าหากคนไหนต้นทุนต่ำ ท่านจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะ และจะกลายเป็นมหาเศรษฐีป้ายแดงของวงตระกูลเลยก็ว่าได้ คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน การงานที่ท่านได้ทำอยู่ ก็จะมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนตลอดมา หรือจะเป็นการค้าขาย ท่านก็จะประสบความสำเร็จในกิจการงานที่ท่านทำอยู่ ท่านจะกลายเป็นเจ้าของธุรกิจร้อยล้านพันล้าน เพราะว่าเกณฑ์ชะตาชีวิตของท่าน ในช่วง ที่ถึงนี้ ขอให้ทุกท่านนั้นอดใจรอนิดเดียว เมื่อจะถึงเวลาทุกอย่างก็จะเป็นไป กับท่านอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องของการเงิน ท่านจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ในช่วงที่จะถึงนี้ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไร ก็จะเป็นเงินเป็นทอง ดวงมหาเฮง ดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐี รวมถึงดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านจะถูกเปิด จึงส่งผลให้ทุกสิ่งทุกอย่างท่านได้ทำ ส่งผลให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จ มีกำไรในกิจการที่ท่านได้ทำเป็นเท่าตัว มีเงินใช้จ่าย และยังกลายเป็นมหาเศรษฐีแบบไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำไปค่ะ ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวให้พร้อม กิจการที่ได้ทำอยู่ หรือธุรกิจต่างๆ ก็จะมีการขยับเขยื้อน วงกว้าง ส่งผลให้ท่านนั้นใช้ชีวิตแบบไม่ลำบากอีกต่อไปค่ะ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับความรัก คนเก่าหรือคนใหม่ก็จะดี จะได้ออกไปจากชีวิตของท่าน เมื่อดาวพฤหัสได้เคลื่อนย้าย ดวงชะตาชีวิตด้านความรักของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ โชคชะตาจะเข้าข้างท่านอย่างแน่นอนค่ะ จะส่งผลดีๆเข้ามาในชีวิตของท่าน หรือถ้าหากมีคู่อยู่แล้ว ท่านช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว ทำธุรกิจการงานให้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งขึ้นไปค่ะ ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่าน แรงเอามากๆ ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ เตรียมตัวรับมือสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตของท่าน และสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน ให้ไม่เหมือนเดิม เหมือนจากร้ายกลายเป็นดี จึงส่งผลให้ท่านนั้นเจริญในด้านหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะจิบจับอะไรก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน เพราะว่าคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านเป็นคนที่มีบุญญาธิการ เหมือนเทวดาลงมาจุติ จึงส่งผลให้ท่านไม่เหมือนคนทั่วไป และยังมีความพยายามมานะบากบั่นในสิ่งที่ทำไม่ว่าจะเป็นอะไร หรือไม่ว่าจะทำอะไรแล้ว ท่านจะทำได้สำเร็จในเวลาที่กำหนดเอาไว้ และยังเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เพื่อที่จะหาสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของตัวดีขึ้น ความพยายามและความอดทนของท่าน จะส่งผลให้ชีวิตของท่าน ประสบความสำเร็จในวันนี้ ดวงชะตาชีวิตของท่านจะส่งผลให้ชีวิตท่านประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ หมั่นทำบุญทำทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ยังไม่มีชีวิต และมีชีวิตอยู่ก็ตาม ขอให้บุญกุศลที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรที่ตามจองร้าง จองผลาญท่าน จองผลาญชีวิตของท่านอยู่ ให้ได้รับส่วนบุญในครั้งนี้ เพื่อที่จะส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของท่านเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง รวมถึงบุญเก่าที่ท่านได้สะสมตั้งแต่ชาติที่แล้ว จะหนุนนำชีวิตของท่านให้เจริญรุ่งเรือง เร็วๆนี้ ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตัวอยู่ในศีลในธรรม รักษาศีลภาวนา และอดทน อดกลั้นต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาในชีวิตของท่าน ความอดทน อดกลั้นของท่านจะส่งผลให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำประสบความสำเร็จได้ง่าย เพราะว่า ไม่มีดีก็ต้องมีร้าย อย่างแน่นอนค่ะ คนรอบข้างจะคอยแต่อิจฉาตัวของท่าน สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ วิดีโอนี้ คำทำนายนี้ ได้ทำนายเอาไว้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าฟ้าได้กำหนดเอาไว้แล้วว่า ให้คนที่มีลายมือกากบาท ประสบพบเจอกับคำทำนายนี้ ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทน้อมรับคำทำนายนี้ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ตรัสว่าเชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน 50% ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดู เพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ